ผมเคยทำคลิปเหล่าตัวละครในหนังนะครับที่เป็นคนดีแล้วกลายเป็นคนเลวในภายหลังนะครับ มารอบนี้ครับถึงคิวของคนเลวนะครับที่จะกลายเป็นคนดีครับ JZB Studio Presents เบื่อแล้วคนเลวพี่จะดี มินิมีเนี่ยเขาเป็นร่างโคลนของดร. Evil ครับ ตัวร้ายจากเรื่อง Austin Power ฮะ ที่ถอดแบบทุกอย่างมาจากดร. Evil หมดเลยนะครับ ยกเว้นแค่ความสูงนี่แหละครับ เขาคือตัวร้ายสุดแสบที่ทำให้ Austin Power ปวดหัวอยู่บ่อยครั้งครับ แต่ในภาค Goldmember ครับ มินิมีเนี่ยเขางอนดร. Evil ฮะ เลยแปลพักไปอยู่ฝ่ายดีช่วย Austin Power ทำภารกิจจัดการกับเจ้านายเก่าของตัวเองครับ และที่พีคสุดคือดร. Evil ครับ ตัวร้ายที่อยู่ตั้งแต่ภาคแรกครับ และเป็นบุคคลที่อยากกำจัด Austin Power มากที่สุด กลับมาถูกเฉลยในภาคนี้ครับว่าแท้จริงแล้ว Austin Power กับดร. Evil นะฮะ คือพี่น้องกันครับ ใครจะไปเชื่อว่าหนังตลกล้อเลียน 007 อย่างเรื่องนี้มันจะมีการหักมุมครับ คือมันสู้กันมาตั้งแต่ภาคแรกแค้นกันมานาน สุดท้ายเป็นพี่น้องในสายเลือดกันแท้ๆ ตอนจบของเรื่องนี้นะครับ มันจบด้วยการที่ดร. Evil กลายเป็นคนดีครับ และช่วย Austin Power จัดการกับตัวร้ายที่ชื่อ Goldmember อุ้ย สปอย ที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ มันคือหนังตลก ทีนี้เรามาจริงจังบ้างครับ T800 จากเรื่องคนเหล็กครับจำกันได้ไหมภาคแรกเนี่ยโอ้โหโคตรเถื่อนฆ่าคนเป็นผักเป็นปลาเลยฮะตำรวจทั้งกรมยังเอาพี่แกไม่ลง มาภาค 2 ครับ ถูกจอห์นคอนเนอร์ในโลกอนาคตปรับระบบใหม่ ให้เป็นคนดีและย้อนเวลากลับไปคุ้มกันจอห์นคอนเนอร์ในวัยกระโปงครับ ความเหี้ยมลดลงไปเยอะครับ ถูกจอห์นคอนเนอร์สอนให้รู้จักยิ้มกระชากสาว เจ้ยสภาพ <laughs> นี่ถ้ากูเป็นผู้หญิงกูวิ่งเลยนะ ก็หลังจากที่จบภาค 2 ไปครับ ตัว T800 ก็ถูกสร้างภาคจำใหม่ในหนังภาคต่อของคนเหล็กครับ ให้เป็นคนดี โดยเฉพาะภาค 6 ครับ เป็น T800 เวอร์ชั่นอบอุ่นเลยครับ มีลูกมีเมีย ลืมวิถีการเป็นหุ่นยนต์ไปแล้วครับการมีครอบครัวนะครับ หรือคนคอยให้ห่วงใยมันเปลี่ยนนิสัยคนได้จริงๆนะครับ อย่างเช่นตัวละครกรูจากเรื่อง Despicable Me ครับ ตอนแรกพี่กรูแกไม่ใช่คนดีเลยครับ ในวัยเด็กก็ถือว่าเป็นเด็กที่เชี่ยเลยนะฮะ แกมีความฝันที่จะเป็นสุดยอดวายร้ายเบอร์ต้นๆของโลกครับแต่ความโหดที่จะเป็นโคตรคนชั่วต้องมาหายไปเพราะแกดันไปผูกพันกับเด็กๆที่รับมาเลี้ยงครับ เด็กทั้ง3ได้เปลี่ยนให้แกกลายเป็นสุดยอดคุณพ่อดีเด่นในหนังภาคต่อของเรื่องนี้ครับ ผมขอแอนิเมชันอีกสักเรื่องแล้วกันครับ กับตัวละครแอนตันอีโก้จากเรื่อง Ratatouille Am I spell right? แอนตันเขาคือนักรีวิวอาหารนะครับ ที่แม้แต่เชฟเอียนและเชฟป้อมยังต้องหวั่นเกรงครับ แกทำให้ร้านอาหารหลายร้านเจ๊งมาแล้วนับไม่ถ้วนครับ เป็นตัวร้ายที่ไม่ได้ใช้ความรุนแรง แต่ใช้ปากในการชิมอาหารแทนครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วครับ ไอตัวร้ายก็มาแพ้ให้กับเชฟหนูครับ เรื่องนี้มันจบด้วยการที่พี่หนูได้เปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองครับและนักวิจารณ์ปากแซบอย่างแอนดรันอีโก้กลายมาเป็นลูกค้าประจำของร้านเชฟหนูคนต่อไปคือไคโลเรนจากเรื่อง Star Wars ครับจริงๆอยากพูดถึงอนาคินนะแต่ให้มันพักบ้างมาพูดถึงเรื่องหลานของเขาแทนอย่างไคโลเรนครับตอนแรกแกชื่อเบนนะครับเป็นเด็กดีเจไดฝึกหัดที่เป็นลูกศิษย์ของพ่อใหญ่ลุคครับแต่จานลุคสกายวอล์กเกอร์ดันเห็นด้านมืดของศิษย์ตัวเองแล้วเกรียนแตกจะสังหารทิ้งครับดีที่เบนเอาชีวิตรอดมาได้ครับก่อนจะเข้าร่วมกับสโนกแล้วกลายเป็นไคโลเรนครับซิดใจแตกผู้สับสนชีวิตแม้จะทำชั่วฆ่าพ่อตัวเองแต่ท้ายที่สุดไคโลเรนก็ยังมีความดีอยู่ในตัวครับเขาเปลี่ยนกลับไปเป็นเบนคนดีก่อนจะเสียสละตัวเองให้เรนางเอกของเรื่องมีชีวิตอยู่ต่อครับถ้าคนที่ตามเวนอมใน comic จะทราบกันดีครับว่าพื้นฐานของเอ็ดดี้บร็อกนะครับผู้ครอบครองปรสิตเวนอมไม่ใช่คนดีเลยครับตัวละครนี้เริ่มต้นจากการเป็นตัวร้ายของ Spider-Man ครับก่อนจะกลายเป็น anti-hero ในภายหลังซึ่งใน Spider-Man ฉบับแซมไรมี่นะครับเขาได้นำเสนอเอ็ดดี้บร็อกในรูปแบบคนชั่วไปแล้วนะครับแต่พอโซนี่เขาทำหนังเวนอมที่ได้ทอมฮาร์ดี้มาเล่นเป็นเอ็ดดี้บร็อกนะครับถึงแม้จะมีการโปรโมทอย่างดิบดีว่ามันเป็นหนัง anti-hero แต่พอเข้าไปดูหน้าหนังจริงๆมันแทบจะไม่ได้รู้สึกว่าเป็น anti-hero เลยครับเอ็ดดี้บร็อกเวอร์ชันนี้โคตรคนดีเลยครับยิ่งภาค2เนี่ยโอ้โหเวนอมกลายเป็นตัวน่ารักไปเลยฮะโอ้ยไอเต้านอมคบเพื่อนเป็นไก่กลายเป็นพ่อครัวภาพจำเวนอมที่เป็นโคตรคนชั่วเนี่ยเราคงได้เห็นแค่ใน comic ไม่ก็สไปเดอร์แมนของแซมไรมี่ครับคนต่อไปครับคือศาสตราจารย์สเนปจากเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ครับคนดูอย่างเรารวมไปถึงเหล่าตัวละครของแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับถูกศาสตราจารย์สเนปหลอกให้เชื่อว่าแกเป็นคนเลวครับทั้งที่ความจริงแล้วสเนปแกเป็นคนดีที่วางแผนทุกอย่างกับดัมเบิลดอร์ไว้ครับตอนที่สเนปเขารู้จากดัมเบิลดอร์นะครับว่าแฮร์รี่เนี่ยถูกเลี้ยงไว้เพื่อรอให้วอลเดอมอร์มาเชือดครับสเนปแกก็รับไม่ได้ครับคือเป็นแค่ชายคนหนึ่งที่หลงรักแม่ของแฮร์รี่เท่านั้นเองแม้จะไม่ชอบที่แฮร์รี่เป็นส่วนผลิตของเจมส์พอตเตอร์นะฮะชายผู้แย่งหวานใจของแกแต่ลึกๆสเนปเนี่ยแกเอ็นดูแฮร์รี่นะครับและคอยปกป้องแบบห่างๆคำพูดสุดท้ายของสเนปที่พูดกับแฮร์รี่ก่อนที่เขาจะม่องนะครับก็คือเธอมีดวงตาเหมือนแม่ผมเชื่อว่าหลายคนคิดเหมือนผมนะครับว่าตัวร้ายของฟาสเนี่ยมันไม่ได้ร้ายแบบ 100% ตามสูตรสำเร็จของหนังจักรวาลนี้เลยครับตัวร้ายที่เป็นคู่ปรับของดอมในภาคนี้จะกลายเป็นครอบครัวของดอมในภาคหน้าเช่นฮอปกับคู่หูของเขาครับที่ไล่ล่าดอมซัดกันเอาเป็นเอาตายสุดท้ายเป็นไงครับคู่หูของฮอปกลายเป็นคู่นอนของดอมฮอปกลายเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของดอมและยังต้องพึ่งดอมในการช่วยทำภารกิจกอบกู้โลกเลยครับเจสันเป็นไงล่ะตัวร้ายภาค7ที่มีความแค้นดอมอย่างมากครับเพราะภาค 6 ตัวร้ายมันคือโอเว่นชอนใช่ไหม พี่โอเว่นเนี่ยแกได้รับบาดเจ็บจากการสู้กับดอมนะครับ ไปภาค 8 ครับ กลายเป็นคนดีไปช่วยเหลือลูกชายของดอม ภาค 7 เนี่ยมาทรงอย่างโหด ภาคนี้มาเป็นพี่เลี้ยงเด็ก ตัวละครไซเฟอร์ครับ ตัวร้ายจากภาค 8 และ 9 มาภาค 10 หรือ X ดูจะกลายเป็นคนดีไปแล้วฮะ เพราะการมาของดันเต้ฮะ ผมว่าภาคหน้าถ้าเจสันโมโมอายังเล่นอยู่นะ แกน่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวดอมแน่นอนครับ และคนสุดท้ายของเราครับ ผมขอยกให้เป็นโลกิจาก MCU แล้วกันจริงๆ ตัวร้ายของ MCU ที่จากเลวกลายเป็นคนดีมันมีหลายตัวนะครับ เช่นเนบิวล่าที่ตอนแรกเป็นคนเลวครับ ก่อนจะกลายเป็นคนดีเข้าร่วมทีม Guardian of Galaxy หรือไอตัว Abomination นะครับ โคตรตัวร้ายสุดโหดของฮักนะฮะ ที่กลายเป็นคนดียอดนักรักในซีรีส์ She-Hulk ครับแต่ในคลิปนี้เราจะขอพูดแค่โลกิแล้วกันนะครับถ้าใครที่ตามหนัง MCU ก็รู้แหละว่าโลกิแกไม่ใช่คนดีตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ คือเป็นคนที่อยากได้บัลลังก์แอสการ์ดนะครับ แต่หลังจากที่แม่เขาเสียนะครับ เขาก็จะเริ่มดูแบบมีความเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นนะฮะ เริ่มดูแบบร่วมมือกับพี่ชายตัวเองมากขึ้น เสียสละตัวเองตอนสู้กับธานอสนะครับใน Avenger Infinity War แต่นั่นยังไม่ใช่ที่สุดของการเปลี่ยนเป็นคนดีครับ ที่สุดจริงๆ คือซีรีส์โลกิครับ ในซีรีส์นี้แกเป็นคนดีจริงๆนะครับ มีความรักพวกพ้องนะครับ และที่พีคคือกลายเป็นผู้เสียสละแบกเส้นเวลาครับ นี่ที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยอาจเพราะโลกิก็ได้นะใครยังไม่ดูต้องไปดูนะเว้ย ถ้าคุณคิดว่ามาเวลหลังๆมาเนี่ย มันเริ่มหมดมุกแล้วให้ลองดูโลกินะฮะ เป็นการปิดบทบาทโลกิที่ดีจริงๆครับ ผมคิดว่ามันไม่มีคนเลวที่เลวได้ตลอดเวลาหรอกครับผมมองว่ามันยังไม่สายเกินไปนะฮะที่จะกลับตัวกลับใจ ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองสักอย่างนะครับ เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขเหมือนในหนังได้นะครับ แต่เราสามารถทำวันนี้ให้ดีที่สุดได้ครับ โอเคครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JCB กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JCB
Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the bag like here I go again.